ถ้าความรักยังคงอยู่แม้หัวใจหยุดเต้น คุณจะเชื่อไหม ภายใต้ต้นโพเก่าในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีสุนัขตัวหนึ่งที่ยังเฝ้ารอเจ้านาย ทั้งที่เจ้านายจากไปนานแล้ว ทุกค่ำคืนเสียงเห่าลึกลับยังคงดังขึ้น ไม่มีใครเห็นมันแต่ทุกคนต่างรู้ ว่าวิญญาณของความซื่อสัตย์ยังไม่จากไป เรื่องราวคืนนี้จะทำให้คุณน้ำตาซึม และตั้งคำถามกับหัวใจตัวเองว่า ความรักแท้มีอยู่จริงหรือไม่ เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าสีเทาหม่นปกคลุมทั่วหมู่บ้านเล็กๆ สายลมพัดผ่านทุ่งนาส่งกลิ่นดินเปียกชื้นลอยมาแต่จมูก เสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งดังแผ่วจากท้ายซอย มันชื่อว่าเจ้าทอง สุนัขพันธุ์พื้นเมืองสีขาวปนทองดวงตาแววซื่อ มันนั่งอยู่หน้าบ้านไม้เก่ารอใครบางคนกลับมา ทุกเช้ามันจะมองไปทางถนนสายเดิม ทางที่เจ้าของเคยเดินกลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม แต่วันนี้ถนนนั้นเงียบงันมีเพียงเสียงจักจั่นร้อง เจ้าทองเห่าขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงใบไม้ที่ปลิวว่อนตกกระทบพื้นอย่างแผ่วเบา มันเดินวนรอบบ้านสูดกลิ่น เจ้าของที่ยังติดอยู่ตามพื้น ทุกมุมเต็มไปด้วยความทรงจำ ถ้วยอาหารเก่าๆยังคงตั้งอยู่ข้างประตู ตะวันคล้อยต่ำลงแสงอาทิตย์สาดสีทองเข้าตา เจ้าทองมองเงาของตัวเอง สะท้อนบนผนัง เหมือนจะถามตัวเองว่าทำไมเขายังไม่กลับมา ฝนเริ่มโปรยลงช้าๆ เสียงฟ้าร้องดังสถานไปทั่วท้องฟ้า เจ้าทองหาที่หลบฝนใต้ชายคาแต่ยังไม่ละสายตาจากถนน กลิ่นฝนผสมกลิ่นโคลนและกลิ่นเหล็กจากรั้วเก่าที่เป็นสนิม เสียงน้ำหยดลงบนหลังคาดังก้องเหมือนหัวใจเต้นแรง มันสั่นเล็กน้อยแต่ยังไม่ยอมหนีไปไหน ขณะนั้นเองรถพยาบาลคันหนึ่งแล่นผ่าน เสียงวอแหวกอากาศเฉือนผ่านหัวใจของเจ้าทอง มันเห่าตามวิ่งไล่หลังไปสุดถนน หัวใจมันเต้นแรงกว่าครั้งไหนๆ อากาศรอบตัวชื้นและหนาว ลมหายใจมันถี่ขึ้นพร้อมเสียงฝีเท้าที่เปียกฝนกระแทกพื้นดังเปาะแปะ จนกระทั่งมันเห็นบางสิ่งลางๆที่ริมทาง กล่องไม้เล็กๆวางอยู่ใต้ต้นโพ กลิ่นคุ้นเคยโชยมาแต่ปลายจมูกของมันอย่างรุนแรง มันหยุดนิ่ง ขนลุกทั่วตัว ลมหายใจขาดห้วง เจ้าทองค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัวและสับสน สายตาจ้องไปที่กล่องไม้ที่ถูกปิดไว้แน่น เสียงสายฝนกลบทุกอย่างเงียบสนิท แต่หัวใจของมันกลับดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะระเบิดออกมาในทุกจังหวะ มันขยับจมูกเข้าใกล้ สูดกลิ่นอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเองดวงตาของมันเบิกกว้าง เสียงร้องครางต่ำหลุดออกจากลำคอของเจ้าทอง หัวใจมันเต้นแรงจนแทบทะลุอก กลิ่นนั้นมันจำได้ดีเกินไป กลิ่นของเจ้าของ กลิ่นของคนที่มันรักที่สุดในโลก ฝนตกหนักขึ้น หยดน้ำกระแทกพื้นราวกับเสียงร้องไห้ของฟ้า เจ้าทองค่อยๆใช้จมูกดันฝากล่องไม้ จนฝาปิดเปิดออกช้าๆพร้อมเสียงเอียดเบาๆ ภายในกล่องมีผ้าขาวคลุมบางสิ่งไว้ กลิ่นนั้นแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก เจ้าทองใช้จมูกสะกิดเบาๆ ผ้าขาวค่อยๆเลื่อนหล่นลงมา สิ่งที่มันเห็นทำให้ขาแทบหมดแรง ภาพใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏอยู่ตรงหน้า แม้จะนิ่งสนิทแต่รอยยิ้มอ่อนโยนยังคงเหมือนเดิม นั่นคือเจ้าของของมัน ชายผู้เคยลูบหัวมันทุกคืน เจ้าทองนั่งลงข้างกล่องไม้ ดวงตาเต็มไปด้วยความงุนงง มันไม่เข้าใจทำไมเจ้าของถึงไม่ลืมตาขึ้นมาอีก เสียงฝนยังคงตกไม่หยุดคล้ายเสียงสะอื้นจากสวรรค์ มันเลียมือของเจ้าของที่โผล่ออกมาจากผ้าขาว มือที่เคยโยนลูกบอลให้มอบอาหารให้กอดมันแน่นเสมอ ตอนนี้เย็นเฉียบและไร้ชีวิต เจ้าทองร้องเบาๆในลำคอเสียงสั่นสะท้าน ผู้คนในหมู่บ้านยืนมองอยู่ห่างๆ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะทุกคนรู้ว่าสุนัขตัวนี้รักเจ้านายมากแค่ไหน ไม่มีใครอยากแยกมันออกจากคนที่มันเฝ้ารอ เวลาผ่านไปจนฝนซา แสงสุดท้ายของวันอาบลงบนร่างทั้งสอง เจ้าทองวางหัวบนแขนของเจ้าของ ลมหายใจของมันช้าและอ่อนแรง คืนตกดึกเสียงจิ้งหรีดดังสะท้อนทั่วทุ่ง หมู่บ้านกลับสู่ความเงียบสงัด ดวงดาวส่องแสงริบหรี่เหนือบ้านไม้หลังเดิม เจ้าทองยังคงเฝ้าอยู่ข้างกล่องไม้ไม่ยอมไปไหน วันถัดมาพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้ง แสงเช้าสาดผ่านหน้าต่างเข้ามาในบ้าน แต่ไม่มีเสียงเห่าต้อนรับเหมือนเคย หน้ากล่องไม้มีเพียงร่างเล็กๆที่นอนแน่นิ่ง ดวงตาของมันปิดสนิทเหมือนหลับสบาย ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสงบ หัวใจของมันได้หยุดเต้นลงข้างๆคนที่มันรักที่สุด ในวันนั้นทั้งหมู่บ้านมารวมตัวกัน ไม่มีใครพูดอะไร เพียงยืนมองภาพของความภักดีที่งดงาม น้ำตาไหลเงียบๆบนใบหน้าของทุกคน หลังจากนั้น ตรงใต้ต้นโพมีสองหลุมเล็กๆอยู่เคียงกัน หนึ่งคือของชายผู้เคยให้ชีวิต อีกหนึ่งคือของสุนัขที่ซื่อสัตย์จนวาระสุดท้าย เมื่อสายลมพัดผ่านเสียงใบโพสั่นไหวเบาๆ เหมือนเสียงเรียกจากอดีต เสียงเห่าแผ่วๆ ราวกับยังมีใครบางคนคอยปกป้องอยู่ ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปผู้คนยังพูดถึงเจ้าทอง สุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่ไม่เคยทิ้งเจ้านาย แม้ในวันที่ลมหายใจสุดท้ายมาถึง เรื่องราวของมันยังคงอบอุ่นในหัวใจของทุกคนที่ได้ฟัง ฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปหลายปี ต้นโพใหญ่ที่อยู่ริมทางเติบโตแผ่กิ่งก้านปกคลุมหลุมศพทั้งสอง รากไม้ค่อยๆโอบรัดพื้นดินเหมือนอ้อมแขนที่ไม่ยอมปล่อย ใบโพสีเขียวเข้มส่องแสงสะท้อนยามแสงแดดสาดลงมา เด็กๆในหมู่บ้านมักวิ่งเล่นอยู่แถวนั้น บางครั้งพวกเขาก็หยุดยืน มองหลุมศพเล็กๆที่มีหินวางอยู่คู่กัน บนหินมีชื่อคุณพงษ์และเจ้าทองสลักไว้เคียงข้าง ทุกเย็นเสียงลมพัดลอดใบไม้ดังซู่ซ่า บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงเห่าดังแผ่วๆจากใต้ต้นโพ เสียงนั้นอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เหมือนเสียงเรียกหาที่เต็มไปด้วยความรัก หญิงชราเจ้าของร้านข้าวต้มหน้าปากซอย เล่าให้คนรุ่นใหม่ฟังเสมอ ว่าเจ้าทองเคยเป็นสุนัขที่ฉลาดอดทนและภักดี มันเฝ้ารอเจ้านายอยู่นานหลายเดือน จนวันที่หัวใจมันหยุดเต้น เธอยกมือเช็ดน้ำตาทุกครั้งที่พูดถึงมัน เพราะเธอเห็นกับตาว่าในคืนสุดท้าย เจ้าทองนอนแนบชิดเจ้าของอย่างสงบ ไม่มีเสียงร้องไม่มีความกลัวมีเพียงความรักที่บริสุทธิ์ หลายคนเริ่มนำดอกไม้มาไหว้ บางคนนำอาหารมาให้ แม้จะรู้ดีว่าไม่มีใครกินได้แล้ว แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนได้ทำสิ่งดีเพื่อจิตวิญญาณของมัน คืนหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งขับรถผ่านถนนสายเดิม เขาเพิ่งย้ายกลับจากกรุงเทพหลังจากทำงานหนักมาหลายปี เมื่อรถแล่นผ่านต้นโพเขากลับรู้สึกขนุกวาบ เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองจากเงามืดใต้ต้นไม้ เขาหยุดรถหันมองไปรอบๆ เงาของกิ่งไม้ไหวไปตามแรงลม แสงจันทร์ตกกระทบพื้นทำให้เกิดเงาคล้ายสุนัขนั่งอยู่ ดวงตาคู่นั้นสะท้อนแสงวิบวับเหมือนกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ชายหนุ่มเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงหรีดริ่งดังคลอเบาๆ หัวใจเขาเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ทันใดนั้นลมแรงพัดใบโพปลิวว่อน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นใกล้หู เขาได้ยินชัดเจนว่าขอบคุณนะ เสียงนั้นอบอุ่นเหมือนเสียงชายแก่ใจดีที่เคยยิ้มให้เขาในวัยเด็ก เขาหยุดนิ่ง ภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมา เขาคือเด็กชายที่เคยวิ่งเล่นกับเจ้าทองเมื่อหลายสิบปีก่อน มันเคยช่วยเขาจากรถที่กำลังจะชนด้วยการผลักเขาล้มพ้นทาง น้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา เขาคุกเข่าลงตรงหน้าหลุมศพ มือสั่นขณะวางดอกไม้ลงบนพื้น ลมอุ่นๆพัดผ่านใบหน้าเหมือนใครบางคนกำลังลูบหัวเขาเบาๆ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มคนนั้นกลับมาที่ต้นโพทุกปี เขานำข้าวสุกหนึ่งถ้วยวางคู่กับถ้วยน้ำ แล้วนั่งเงียบๆฟังเสียงลมและกลิ่นฝนที่ชวนคิดถึง บางคืนเขาเห็นแสงเรืองรองลอยอยู่เหนือหลุมศพ เป็นแสงนุ่มนวลไม่ร้อนไม่เย็น มันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนลมหายใจ และบางครั้งเขาได้ยินเสียงเห่าที่แผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบจากโลกอีกฝั่ง ผู้คนเริ่มเล่าขานเรื่องนี้ต่อกันไป เด็กๆเติบโตมากับตำนานของเจ้าทองสุนัขผู้ซื่อสัตย์ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงความรักความผูกพันหรือการไม่ยอมแพ้ ชื่อของมันจะถูกเอ่ยขึ้นเสมอ เพราะแม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เรื่องราวของเจ้าทองยังคงส่องแสงอยู่ในหัวใจของผู้คน เป็นแสงแห่งความจงรักภักดี ที่ไม่ดับมอดแม้เจ้าของจะจากไปนานแล้ว และในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ถ้าคุณได้ยินเสียงเห่าดังมาจากไกลๆ อย่าเพิ่งตกใจ อาจเป็นแค่เจ้าทองที่ยังคงเฝ้าดูแลเจ้าของของมัน จากโลกอีกด้าน ค่ำคืนนี้เงียบกว่าทุกคืน ท้องฟ้าถูกกลืนด้วยเมฆสีดำหนาทึบ เสียงลมพัดแรงจนกิ่งไม้กระแทกกันดังสนั่น ใต้ต้นโพใหญ่ร่างของชายหนุ่มยังคงนั่งอยู่ สายตาเขาจ้องไปที่หลุมศพคู่เดิม ราวกับพูดคุยกับใครที่มองไม่เห็น แสงไฟจากเสาไฟถนนส่องมาเพียงลางๆ เงาของเขากับต้นไม้หลอมรวมกันเป็นภาพเดียว อากาศเย็นเฉียบจับผิว จนขนลุก แต่หัวใจกลับอบอุ่นอย่างประหลาด ราวกับมีสิ่งบางอย่างโอบกอดอยู่รอบตัว เสียงฝีเท้าของบางสิ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ช้าๆและชัดเจนขึ้นทุกขณะ เขาหันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงาสีทองส่องแสงอ่อนๆบนพื้นเปียกฝน มันเคลื่อนไหวอย่างสง่างามนุ่มนวลและเงียบงัน หัวใจเขาเต้นแรงอีกครั้ง เสียงลมหายใจเบาๆดังแว่วในอากาศ และเมื่อเงานั้นค่อยๆปรากฏชัด เขาเห็นเจ้าทองยืนอยู่ตรงหน้า ดวงตาของมันยังคงแววซื่อและเปล่งประกายเหมือนวันเก่า เจ้าทองมองตรงมาที่เขา แววตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและคิดถึง มันค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เท้ามันไม่สัมผัสพื้นแต่ทุกก้าวกลับทิ้งรอยแสงสีทองไว้เบื้องหลัง ลมหายใจของชายหนุ่มเริ่มสั่นเขายื่นมือออกไปอย่างไม่รู้ตัว มือของเขาสัมผัสเพียงอากาศ แต่ในความว่างนั้นเขากลับรู้สึกถึงความนุ่ม เหมือนสัมผัสขนของมันอีกครั้ง กลิ่นเฉพาะตัวของเจ้าทองลอยมาแต่จมูก กลิ่นตบอุ่นที่เขาไม่เคยลืม เจ้าทองนั่งลงตรงหน้าเขาแหงนหน้ามองด้วยสายตาอ่อนโยน เสียงหัวใจของมันยังคงเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงลม ชั่วขณะนั้นเขารู้ว่ามันไม่เคยจากไปไหนเลย มันอยู่ตรงนี้เสมอเฝ้าดูอยู่ในความเงียบของคืน เขาพูดเบาๆว่าเจ้าทอง คิดถึงนะ เสียงของเขาสั่นแต่มั่นคง เจ้าทองขยับหัวเข้ามาแนบมือของเขา แม้ไม่มีร่างกายจริงแต่วิญญาณของมันยังสัมผัสถึงได้ แสงสีทองรอบตัวเริ่มส่องสว่างขึ้นช้าๆ ใบโพธิ์เหนือศีรษะสั่นไหวราวกับตอบรับ เสียงลมแปรเปลี่ยนเป็นเสียงคล้ายดนตรีแผ่วเบา เหมือนเสียงจากโลกอีกฝั่งที่ไม่มีใครได้ยิน แสงสีทองหมุนวนรอบหลุมศพสองหลุม จากนั้นรวมกันเป็นลำแสงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ชายหนุ่มมองภาพนั้นด้วยน้ำตาคลอ หัวใจเขาเบาสบายราวกับปลดพันธนาการที่แบกไว้หลายปี เขารู้ว่าตอนนี้เจ้าทองได้เจอกับเจ้านายของมันอีกครั้ง ทั้งคู่ได้กลับมาพบกันในที่ที่ไม่มีวันต้องพรากจาก เมื่อแสงจางหายไปความมืดกลับคืน เสียงลมสงบลงเหลือเพียงความเงียบงัน ชายหนุ่มนั่งนิ่งรอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า เขามองหลุมศพอีกครั้งเห็นดอกไม้เล็กๆผลิบานอยู่ตรงกลาง ทั้งที่ยังไม่มีใครมาวางไว้ กลีบดอกไม้เปียกฝนแต่เปล่งแสงในความมืด เหมือนแสงจากหัวใจของเจ้าทองที่ยังไม่ดับ เขายกมือไหว้ทั้งสองหลุมเบาๆ แล้วลุกขึ้นเดินกลับช้าๆผ่านถนนสายเก่าที่เคยเงียบ แต่คืนนี้กลับอบอุ่นอย่างประหลาด เมื่อเขาเดินพ้นต้นโพธิ์เสียงเห่าดังแว่วขึ้นอีกครั้งจากด้านหลัง ไม่ดังนักแต่ชัดเจนพอจะทำให้หัวใจสั่น เขาหยุดยิ้มและหันกลับมามอง เงาสุนัขสีทองยังคงยืนอยู่ตรงนั้นมองเขาอยู่เงียบๆ จากนั้นมันหมุนตัววิ่งหายไปในทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์ ราวกับละลายเข้าไปในสายลม เสียงใบไม้เสียดสีกันดังแผ่วเบา เหมือนคำลาของเพื่อนเก่าที่ไม่ต้องพูดอะไรอีก เพราะความผูกพันนั้นไม่จำเป็นต้องมีคำพูดใดๆอีกต่อไป และในค่ำคืนนั้นเอง ใต้แสงดาวที่ระยิบระยับเหนือท้องฟ้า มีเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นโพธิ์และเรื่องราวของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ที่ยังคงถูกเล่าขานไม่รู้จบในหัวใจของทุกคน รุ่งเช้าของวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านใบโพธิ์ลงมาบนพื้นดิน หมอกบางคลอเคลียอยู่เหนือหลุมศพ ทั้งสองราวกับม่านแห่งความสงบ เสียงนกเล็กๆร้องรับกันเป็นจังหวะเบาๆ กลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนยังคงตกอวนอยู่ในอากาศ ชายหนุ่มกลับมาที่เดิมอีกครั้ง ในมือเขามีดอกมะลิสีขาวและรูปถ่ายเก่าๆ รูปนั้นเป็นภาพของเด็กชายตัวเล็กๆ กับสุนัขสีทอง ทั้งคู่ยิ้มกว้างในวันที่ท้องฟ้าเปิดใส เขาวางรูปถ่ายไว้ข้างหลุมแล้วค่อยๆเอ่ยเสียงเบา ขอบคุณนะเจ้าทอง ที่ยังเฝ้าดูอยู่เสมอ ลมอุ่นพัดผ่านแก้มเหมือนคำตอบจากใครบางคน เขาหลับตาสูดกลิ่นลมเช้านั้นลึกๆ ทุกครั้งที่สายลมพัด ใบโพธิ์จะส่งเสียงเสียดสีกันเหมือนเสียงหัวเราะของเจ้าทอง เขายิ้มเล็กๆ เพราะรู้ว่ามันยังอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ในรูปไม่ใช่ในเงา แต่ในทุกลมหายใจของสถานที่แห่งนี้ เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้นเริ่มมีนักเดินทางเข้ามามากขึ้น บางคนได้ยินเรื่องเล่าของเจ้าทองจากชาวบ้าน บางคนมาเพราะอยากเห็นต้นโพแห่งความภักดีด้วยตาตัวเอง ผู้คนเริ่มนำของมาวางไว้ใต้ต้นไม้ ดอกไม้สดขนมปังชามน้ำ และรูปถ่ายของสัตว์เลี้ยงที่จากไป ทุกคนต่างภาวนาให้พวกเขาได้พบกันอีกครั้งเหมือนเจ้าทองกับเจ้านาย คืนหนึ่งระหว่างที่หมู่บ้านหลับไหล แสงแปลกประหลาดส่องขึ้นจากใต้ต้นโพอีกครั้ง แสงนั้นไม่แรงเกินไปแต่กระจายตัวนุ่มนวลเหมือนหมอกสีทอง มันลอยวนเป็นวงกลมแล้วแผ่วเบาหายไปในอากาศ เช้าวันต่อมาชาวบ้านพบว่ามีรอยเท้าสุนัขใหม่ปรากฏบนพื้นดินชื้น รอยเท้าขนาดเล็กเดินวนอยู่รอบหลุมศพ ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะเมื่อคืนไม่มีฝนตกและไม่มีสุนัขอยู่แถวนั้น ข่าวนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว นักข่าวบางคนเดินทางมาถ่ายทำ ผู้คนต่างพูดถึงปาฏิหาริย์ของเจ้าทอง บางคนเรียกมันว่าวิญญาณแห่งความรักไม่สิ้นสุด แต่ชายหนุ่มคนนั้นกลับไม่แปลกใจ เขาเพียงยิ้มและบอกเบาๆว่า มันยังเฝ้าอยู่ที่นี่เสมอไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อปกป้อง จากนั้นเขาก็เดินกลับไปยังหลุมศพวางชามข้าวใบเล็กไว้ข้างๆ ในคืนนั้นเองเขาฝันเห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แสงอาทิตย์ส่องลงบนพื้นจนเกิดประกายสีทอง กลางทุ่งนั้นมีชายคนหนึ่งยืนยิ้มอยู่ ข้างๆเขามีสุนัขตัวหนึ่งกำลังวิ่งวนอย่างร่าเริง เจ้าทองวิ่งเข้ามาหาเขาในฝัน ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความสุข ชายหนุ่มคุกเข่าลงลูบหัวมันเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกถึงความอบอุ่นที่แท้จริงอีกครั้ง เสียงของชายชราในฝันดังขึ้น เราสองคนสบายดีแล้ว ขอบใจที่ยังจำได้ แล้วภาพทั้งหมดค่อยๆละลายไปกับแสง ทิ้งไว้เพียงความสงบลึกในใจของเขา เมื่อเขาตื่นขึ้นในเช้าวันใหม่ เขาพบว่าดอกมะลิที่วางไว้เมื่อวานนั้นยังสดอยู่ ทั้งที่ผ่านมาทั้งคืนโดยไม่มีใครรดน้ำ กลิ่นหอมของมันกระจายไปทั่วอากาศ ตั้งแต่นั้นมาชายหนุ่มสร้างศาลาเล็กๆไว้ใต้ต้นโพ บนแผ่นไม้มีป้ายเขียนไว้ว่า ที่พักของเจ้าทองและเจ้านาย ความรักไม่มีวันตาย ทุกคนที่ผ่านมาจะหยุดยืนมองและยิ้มด้วยหัวใจอบอุ่น เวลาผ่านไปอีกหลายปี หมู่บ้านเล็กๆกลายเป็นสถานที่แห่งความทรงจำ นักเดินทางมากมายมาที่นี่เพื่อขอพรเรื่องความรักและความภักดี หลายคนเล่าว่าเมื่ออธิษฐานใต้ต้นโพจะรู้สึกเหมือนมีมืออุ่นๆแตะไหล่ และบางคืนที่ท้องฟ้าเปิด ผู้คนที่อยู่ใกล้ต้นโพจะเห็นแสงทองลอยวนอยู่เหนือพื้น บางคนได้ยินเสียงเห่าเบาๆ บางคนเห็นเงาสุนัขวิ่งเล่นใต้แสงจันทร์ ไม่มีใครกลัวเพราะพวกเขารู้ดีว่านั่นคือเจ้าทอง มันไม่ได้เป็นเพียงสุนัขธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่รู้จบ ของการรอคอยที่ไม่ย่อท้อ และของหัวใจที่ภักดีต่อเจ้าของจนวันสุดท้ายของโลก ใต้ต้นโพนั้นลมยังคงพัด ใบไม้ยังคงไหว และเรื่องราวของเจ้าทองยังคงถูกเล่าขาน ไม่ใช่แค่ในหมู่บ้านแต่ในหัวใจของทุกคนที่เชื่อในคำว่ารักแท้ เมื่อเวลาผ่านไปอีกหลายสิบปี หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปมาก ถนนดินกลายเป็นถนนลาดยาง บ้านไม้เก่าถูกแทนที่ด้วยบ้านสมัยใหม่ แต่ต้นโพใหญ่ยังคงยืนต้นอยู่ตรงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ผู้คนรุ่นใหม่อาจไม่รู้ที่มา แต่ทุกครั้งที่มีลมพัดแรง เสียงใบโพกระทบกันจะดังเหมือนเสียงเห่าอ่อนๆ เสียงนั้นอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน เหมือนคำบอกเล่าจากอดีตที่ไม่ยอมเงียบหาย มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าไหม เธอเติบโตในบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากต้นโพ ทุกวันหลังเลิกเรียนเธอมักจะมานั่งเล่นใต้ต้นไม้ใหญ่ เธอวาดรูปชมเมฆและเล่าเรื่องให้ลมฟังอย่างเพลิดเพลิน วันหนึ่งขณะไหมกำลังเก็บสมุดวาดรูปกลับบ้าน เธอได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง เสียงเห่าคล้ายลูกสุนัขอ่อนแอที่กำลังร้องขอความช่วยเหลือ เธอหันกลับไปเห็นเงาสีทองวิ่งผ่านพุ่มหญ้าไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ เธอตะโกนตามแต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงลมเย็นที่พัดเฉียดแก้มเบาๆ กลิ่นหอมของดอกมะลิแปลกๆลอยมากับสายลม เธอเดินตามรอยเท้าขนาดเล็กบนพื้นดินเปียก รอยเท้านั้นนำทางไปจนถึงหลุมศพคู่เก่าที่อยู่ใต้ต้นโพ บนหลุมนั้นมีดอกมะลิสีขาวสองดอกวางอยู่ ทั้งที่ตอนเช้ายังไม่มีใครมาที่นี่เลย ไหมนั่งลงอย่างระมัดระวัง เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่จากข้างหลัง เธอหันไปเห็นเพียงเงาของสุนัขสีทองสะท้อนอยู่ในแสงแดดอ่อนๆ มันไม่ขยับแต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังยิ้มให้ เจ้าทองเหรอเธอพึมพำเบาๆ ชื่อที่เธอเคยได้ยินจากยายซ้ำๆตั้งแต่เด็ก ยายมักเล่าให้ฟังว่าที่ใต้ต้นโพนี้ มีวิญญาณของสุนัขผู้ซื่อสัตย์คอยปกป้องคนที่มีหัวใจบริสุทธิ์ ทันใดนั้นลมแรงพัดใบโพปลิวว่อน เสียงดนตรีแผ่วเบาคล้ายเสียงระฆังจากไกลๆดังขึ้น เธอรู้สึกว่ารอบตัวเริ่มอบอุ่นเหมือนมีอ้อมแขนโอบกอด เธอยกมือขึ้นป้องหน้าแต่เมื่อมองอีกทีเงาสุนัขก็หายไปแล้ว สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือชามข้าวใบเล็ก ในนั้นมีข้าวสุกครึ่งถ้วย และน้ำใสอีกถ้วย เหมือนมีใครเพิ่งวางไว้เมื่อครู่ เธอเกื้อมมือแตะดูน้ำยังอุ่นอยู่จริงๆ เธอรีบกลับบ้านเล่าเรื่องทั้งหมดให้ยายฟัง ยายยิ้มอย่างสงบดวงตาเปล่งแสงอบอุ่น นั่นแหละลูก เจ้าทอง มันคงเห็นว่าเธอมีหัวใจดีเลยมาทัก คำพูดนั้นทำให้ไหมนิ่งงันไปนานก่อนจะยิ้มตอบเบาๆ คืนนั้นเธอนอนหลับด้วยหัวใจ เต็มไปด้วยความอบอุ่น ในความฝันเธอเห็นชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่กับสุนัขสีทอง ทั้งคู่ยิ้มให้เธอก่อนที่แสงสีทองจะห้อมล้อมทั่วท้องทุ่ง เจ้าทองกระโดดหมุนรอบเธอแล้ว หายไปในแสงจันทร์ วันรุ่งขึ้นไหมกลับไปที่ต้นโพอีกครั้ง เธอวางขนมเล็กๆไว้ข้างหลุมศพ แล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณนะที่ปกป้องหนู ลมอ่อนๆพัดผ่านเสียงใบไม้ไหวดังราวกับตอบกลับ หลังจากนั้นเธอไม่เคยกลัวอยู่คนเดียวอีกเลย ทุกครั้งที่เจอเรื่องยากลำบากเสียงเห่าของเจ้าทองจะดังในใจ ราวกับเตือนให้เธอไม่ยอมแพ้และเชื่อในความดี หลายปีผ่านไปไหมเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เธอกลับมาที่หมู่บ้านอีกครั้งพร้อมลูกชายตัวน้อย เธอพาเขามาที่ต้นโพวางดอกมะลิไว้เหมือนที่ยายเคยสอน ลูกชายเธอเงยหน้ามองขึ้นไปแล้วถามว่า แม่ ใครคือเจ้าทองเหรอ ไหมยิ้มพลางมองไปที่เงาใต้ต้นโพ เงาสีทองแผ่วเบาปรากฏขึ้นอีกครั้งข้างๆหลุมศพเก่า มันนั่งนิ่งมองพวกเธอด้วยสายตาอบอุ่นเหมือนเดิม ลูกเอ๋ย เจ้าทองคือสุนัขที่ไม่เคยจากไปไหนเลย เธอพูดพลางยิ้มทั้งน้ำตา เพราะในหัวใจของเธอรู้ดีว่าเรื่องราวของมันยังไม่จบ มันจะยังอยู่ตรงนี้เสมอ ปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้และทุกหัวใจที่เชื่อในความรักและความซื่อสัตย์ ในยามเย็นแสงอาทิตย์สีทองสาดลงบนพื้น เงาของต้นโพทอดยาวครอบคลุมหลุมศพทั้งสอง และถ้ามองดีๆจะเห็นเงาของสุนัขสีทอง นั่งข้างชายชราผู้หนึ่งเหมือนวันเก่าไม่เคยผ่านไปเลย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนยังคงมากราบ ยังคงวางดอกไม้ และยังคงเล่าขานเรื่องของมัน พระเจ้าทอง ไม่ใช่เพียงสุนัข แต่มันคือหัวใจแห่งความรักนิรันดร์ที่ไม่มีวันจางหายจากโลกนี้ ยามค่ำวันหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านส่องแสงดาวระยิบระยับ แสงจันทร์อาบทั่วต้นโพใหญ่จนกลายเป็นสีเงินอ่อน สายลมพัดเบาๆส่งกลิ่น ดอกมะลิหอมจางทั่วอากาศ ไหมยืนอยู่ตรงหน้าหลุมศพคู่เดิม ในมือเธอถือดอกมะลิหนึ่งดอกและลูกชายตัวน้อยยืนอยู่ข้างๆ ทั้งคู่ยกมือไหว้อย่างสงบ เสียงจักจั่นในทุ่งดังคลอเหมือนบทเพลงแห่งความคิดถึง เธอกระซิบเบาๆ เจ้าทอง ตอนนี้ทุกคนสบายดีนะ ดวงตาเธอมองไปยังเงาใต้ต้นโพ เงาสีทองแผ่วเบายังคงนั่งอยู่ข้างชายชราที่คุ้นตา ทั้งคู่หันมายิ้มให้อย่างอ่อนโยน ลมอุ่นพัดผ่านหน้าทั้งสองคน ใบโพร่วงหล่นลงมาช้าๆ หนึ่งใบตกลงในมือไหมอีกใบตกลงข้างลูกชายของเธอ เธอมองมันยิ้มและบอกลูกว่า นั่นคือของขวัญจากเจ้าทองกับเจ้านายของมันไงลูก เด็กชายหัวเราะเบาๆ แล้วก้มลงวางใบโพกลับลงบนหลุมศพ ขอบคุณครับเจ้าทอง คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทันใดนั้นแสงสีทองจางๆลอยขึ้นจากพื้น ลำแสงนั้นโอบรอบต้นโพแล้วค่อยๆหายไปสู่ท้องฟ้า ดอกมะลิที่วางไว้ส่องแสงระยิบเล็กๆ ก่อนจะกลับสู่ความสงบของค่ำคืน ไหมยิ้มน้ำตาเอ่อในดวงตา แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความสงบ เธอรู้ว่าเรื่องราวของเจ้าทอง ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ไม่ใช่เพราะมันหายไป แต่เพราะมันได้อยู่ในทุกหัวใจที่รู้จักคำว่ารักแท้ เธอจับมือลูกชายแน่นเดินกลับบ้านช้าๆ แสงดาวยังคงเปล่งประกายเหนือยอดโพ และในความเงียบของค่ำคืน มีเสียงเห่าดังแผ่วๆลอยมากับสายลม เสียงที่อบอุ่นอ่อนโยนและนิรันดร์ เรื่องราวของเจ้าทองจบลงตรงนั้น แต่ตำนานของมัน ยังคงอยู่ในทุกลมหายใจของหมู่บ้าน และในหัวใจของผู้ที่ยังเชื่อว่า ความรักที่แท้จริงไม่เคยตายแม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด